วัฏจักรชีวิตของเซลล์แสงอาทิตย์และการกำจัดซาก
พี่โรบอทครับ วันนี้ผมนั่งรถผ่าน เริ่มเห็นบ้านหลายหลังเขาติดเซลล์แสงอาทิตย์กันแล้วล่ะครับ แต่ผมแค่สงสัยว่าถ้าทุกบ้านติดกันหมด เวลาเลิกใช้เราจะมีปัญหาไหมครับ
ถามได้ดีมากเลย งั้นวันนี้เดี๋ยวพี่โรบอทพาไปดูวัฏจักรชีวิตของเซลล์แสงอาทิตย์กับการกำจัดซากดีกว่า
ดีครับ งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
ได้สิครับ ประเทศไทยมีแผนการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะวัตต์ ภายในปี พศสองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งอายุการใช้งานของแผงเซลล์แสงอาทิตย์เฉลี่ย ยี่สิบ ปี คาดว่าปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีซากจากแผงเซลล์แสงอาทิตย์เกิดขึ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ตัน และเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้าห้า ล้านตัน ในปี พศสองพันหกร้อย
เยอะมากเลยนะครับ แล้วเราจะมีการรับมือยังไงเหรอครับ
มีวิธีการนะน้องขยัน เขาเรียกว่าการประเมินวัฏจักรชีวิต เป็นกระบวนการวิเคราะห์และประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมตลอดทั้งวัฏจักรของเซลล์อาทิตย์ ตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบ กระบวนการผลิต การขนส่ง การใช้งาน การนำกลับมาใช้ใหม่ และการจัดการของเสีย หรือเรียกว่า แอล ซี เอ
แล้ว แอล ซี เอ เนี่ยเขาทำกันยังไงเหรอครับ
แอล ซี เอ ใช้วิธีการตามที่ระบุไว้ในมาตรฐานสากลด้านสิ่งแวดล้อม ได้แก่ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน โดยจะรวบรวมข้อมูล การใช้วัตถุดิบ พลังงาน สาธารณูปโภค และมลพิษที่เกิดขึ้นตลอดวัฏจักรชีวิต ตามวิธีการที่กำหนดมาในมาตรฐาน
กระบวนการได้มาซึ่งวัตถุดิบ การผลิต และการใช้เซลล์แสงอาทิตย์ พี่โรบอทเคยเล่าให้ผมฟังแล้ว แต่เรื่องการกำจัดซาก เขากำจัดกันอย่างไรเหรอครับ
ปัจจุบันวัฏจักรการใช้งานเซลล์แสงอาทิตย์ยังไม่เข้าสู่การกำจัดซาก จึงได้มีการศึกษาและวางแผน โดยมีกระบวนการนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นหนึ่งในกระบวนการกำจัดซาก ส่วนซากที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ก็จะมีการจัดการต่อไป เนื่องจากเซลล์แสงอาทิตย์ถือว่าเป็นอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ จึงมีการอ้างอิงมาตรการ มาตรฐาน และกฎหมายในการกำจัดซาก เราก็จะดำเนินการตามแนวทางนั้น
แล้วกระบวนการนำกลับมาใช้ใหม่หรือรีไซเคิลทำอย่างไรเหรอครับ
ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีโรงงานกำจัดซาก SolarCell โดยเฉพาะ มีแต่โรงงานรีไซเคิลแผง SolarCell หนึ่งแห่งเท่านั้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง โดยจะนำแผงเก่าที่หมดอายุการใช้งานมาเปลี่ยนเฉพาะเซลล์เพื่อนำกลับไปใช้ใหม่ ส่วนเซลล์ที่หมดอายุก็ใช้วิธีส่งคืนผู้ผลิตต่างประเทศ หรือกำจัดตามวิธีกำจัดซากอุตสาหกรรม
แต่ในอนาคตต้องมีใช่ไหมครับพี่โรบอท เพราะเท่าที่ฟังจากพี่โรบอทเล่า ประเทศไทยจะต้องมีการใช้งานเซลล์แสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
ต้องมีอยู่แล้วแหละ นอกจากเราจะใช้พลังงานสะอาดแล้ว การจัดการก็ต้องเหมาะสม เพราะทุกวันนี้ทั่วโลกให้ความสนใจในด้านพลังงาน ควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
อ๋อ จะได้เป็นการใช้พลังงานสะอาด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนใช่ไหมครับ วันนี้ได้ความรู้มากเลยนะครับ ต้องขอบคุณพี่โรบอทอีกครั้งหนึ่งนะครับ